จะเอ๋ หวัดดี น่าจะได้แล้วนะ โอเคหวัดดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับผม ครูเต้เต้ แล้วครูเกมดากอนเดี๋ยวเกมดากอน คุณผิด โอเค ไม่เป็นไร แต่ ดูดิ ยังไม่ได้โหลดเลย การเล่นนะมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยจริงๆการกดอีเวนต์ก็กดยากเหลือเกินนี่นะนิ้วชี้กูอยู่ตรงนี้ดูดิ เห็นไหมเห็นนิ้วชี้ไหม การเล่นอีเวนต์ก็ตรงนี้นะ นี่คือกด เติมเงินนะปุ่มนี้ recommended ปุ่ม กดเลขไฟไม่เป็นไรเล่นเกมนะ เล่นเกมอะไรดีนะ เฮ้ย PVP เออดีเหมือนกัน อะไร ไว้กดโอเค มา อ่ะเล่น เล่นเนี่ย นะ จะได้เท่าเทียมกับผู้เล่นคนอื่น เฮ้ย พีทีไป ถูกแล้วถูกแล้ว Super Warrior ทำอยู่ แต่ฮีโร่นี่ไม่ได้เอามานะ มาหาอีกตัวอยู่ ไปเลย อุ้ย เร็วจังวะ โคตรเร็วเลยอ่ะตัวอะไรเนี่ย เฮ้ย กด ผิด เฮ้ยเฮ้ย เลดี้ เลดี้ นิ้วกูเอานิ้วเดียวแล้วกันนะจะได้รู้ว่ากูอยู่ตรงไหน ไม่งั้นกดผิดอีกปุ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บเนี่ย โอ้โห เฮ้ยพูดผิดครับขอโทษครับ2 นาทีแล้วนะเนี่ย2 นาทีแล้ว2 นาที 18แล้วด้วย เมื่อไหร่ฝั่งตรงข้ามมันจะดีโดดสิวะเนี่ย อัลติเมทโชดาวล้อเล่นล้อเล่น แล้วตัวอะไรมาก่อนวะ ว้ายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย ปุ๊บ ปุ๊บ เฮ้ยเล่นเก่งนะเนี่ย ไอ้คนนี้ เอาพยายามช้ามาแล้วเอ้ยอีเทนชินฮัง พูดผิดพูดยามช้าเฉยเลย อีเติร์ดมันไม่ได้ คอมโบติดต่อกันจริงๆนี่วะ อย่าเพิ่งให้เทนชินฮังตายนะให้เจ้าศึกมันตายแทนนะ มันเล่นเก่งนะเนี่ย จริงๆมันเล่นเก่งจริง มานี่ดิมานี่ดิมานี่ดิ นี่โอ้ยนะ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 ไม่ให้ตีเลย ขอตีบ้างเด้มึงไม่ให้กูตีเลย เหี้ย ขอโทษครับด่ามันด่ามันให้ได้ด่าคุณนะ คอมโบต่อมาก็อึดมาก นะแล้วมันก็ไม่คอมโบต่อด้วยนะ เหมือนรู้ว่า อีเทจินทังอะ แม่งสายแท้ง คอมโบต่อมันจะไม่แรงอะไรเงี้ย เออ มันรู้อะเออ อย่าจะระเบิดตัวตายสักหน่อยเออ ตรงไหมตะกี้ ถ้าไม่ตรงขอโทษ ตาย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  กูใช้ เครื่องแตก กดมาเลย โอ้โหกดฟอร์เฟตกดยอมแพ้ไหมทุกคน ได้กดเลย เรียบร้อยแตกไปเด้ เดี๋ยว ไม่น่า ยากกว่า เจอคน เหี้ย เอาใช้เส้นหลักกันก่อนนะ ว่านะใช้เส้นหลักกันก่อนก็ได้ โฟกัส เราก็ใช้เส้นหลักกันก่อนได้นะ โอ้เส้นหลัก ตรงไหน เซตอะไรเหรออาจจะมีคนถามนะ ซุปเปอร์ โกคูแฟมิลี่ หรือทีมโกคูกับฟิวชั่นวอริเออร์นั่นเองไม่ให้ดูให้ดูไปก็ได้ไปโอเค คิดว่าเอาตัวอะไรมา เอา Fusion Warrior ไป ก็ไปแบบนี้ก็น่าจะถูกต้อง แต่ไม่เอาอันนี้ดีกว่านะ โอเคป่ะ โอเคนะปึ๊บหันมุมกล้องให้ดีๆดิอีตาคน วิ่งมานี่ดิ นี่น่าจะเห็นกันทุกคนใช่ไหม ฝ่ายลูกค้าไม่ reload เร็วกว่ากูอีก เอ้ย มันมาแล้วมาแล้วมาแล้วเข้าสู่สนาม ว้ายแรงเชี่ยเชี่ยเลย เออไม่ combo ต่อ โอ้ยมันรู้ด้วยว่า แรงเลยแรงมันตีแรงมันตีแล้ว แต่ตายไม่ฮะตายหนึ่งตัวแล้วไม่ยอมไม่เอาดิ นะมันกล้ามากที่ทำเรา กล้ามากแล้วก็ไม่กล้าทำมันเหมือนกัน เดโซโปเวจิโต Ready for red อ่ะ เลยได้ใช่เลย ดีแรงเวจิโต้อะ หรือเพราะตูดาวเยอะวะ ให้ตายไปตัวหนึ่งก่อนนะ เพราะตอนนี้มันเลือดน้อยสุดไม่ให้เกฟ้าตาย เราอะตายตัวหนึ่งแล้วมันยังไม่ตายเลยแล้วก็มีโอกาสชนะได้หรือเรามีโอกาสพลิกเกมนั่นเองวาย โอ้โหเวจิโต้ตีโคตรแรงเลย ไอ้มึงไม่สลับตัวมึงตาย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  แรงวะล่ะ ย่าตายไปก่อนเลย เห็นนะเห็นนะ ตุ้มปังตุ้มปัง อาจจะไม่เห็นรอยเลือดนะอุ้ยเอาเหนื่อยหอบเหนื่อยหอบ ไปเนี้ยแหละบอกเลยว่าจะพลิกโอ้โห นั่นไงพลิกจริงด้วยอะ ประมาณนี้นะน่าจะเห็นนะเห็นไม่ทั่วไม่เป็นไรหรอก ประมาณนี้น่าจะเห็นทั่วอยู่แต่มีสายแผ่นมาบังไม่เป็นไรหรอก โอ้ก็รู้กันดิว่ามันอะใน iPad อะคือ เสียใจ กดผิดขอโทษนะ กดผิด อีจุอันนี้มันมาบังอะ <laughs> มาบังไลออน อี บังบัง อีจุโอเคเรียบร้อย แล้วก็บายนะ บายจบ